สวัสดีครับนักเรียนครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น intro ก่อนนะครับหรือเกริ่นนำไว้นะครับ จะเป็น ในคำอธิบายรายวิชาของวิชาที่เราเรียนเนี่ยครับมันจะมีคำอยู่สองคำที่บอกว่านักเรียนต้องสร้าง library เป็นสร้าง พวก footprint เป็นเพราะนั้นไอ้ library ก็คือการสร้างตัวสัญลักษณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการสร้างตัว component ขึ้นมาใช้งานเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับจะ intro ให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวอย่างนี้นะครับ ดูเน้นดูฝั่งซ้ายมือนะครับอันนี้คือเบอร์ IC NE 555นะครับ ตัวฝั่งซ้ายมือตรงนี้ที่ครูเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัวโปรแกรม Easy EDA มันจะ เรียกว่า Component แบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ครับ ฝั่งขวามือตัวนี้ครับ มันจะเป็นเรื่องของ Footprint ครับ เมื่อเราสร้างตัว Component ได้แล้วนักเรียนก็ต้องสร้าง Footprint ให้มารองรับขา อุปกรณ์ 8 ตัวของ IC เบอร์ NE 555 ตัวนี้ให้ได้ด้วยนะครับ เพราะตัวจริงของ NE 5คืออยู่ในวงกลมสีเหลืองๆที่ผมทำให้นักเรียนดูตัวนี้นะครับ คือ NE เบอร์ 55 มีทั้งหมด 8 ขา เพราะฉะนั้นฝั่งที่เป็นสัญลักษณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมี 8 ขาเหมือนกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ขา1 ground นะครับ ขา2 trigger ขา3 output ขา4 reset ขา5 control voltage ขา6 threshold ขา7 discharge และขา 8 ก็คือขาไฟเข้าก็คือ VCC ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งขวามือที่เป็นสีเทาๆและเป็นรูปที่เป็นรูๆนี้ครับ เราเรียกว่า footprint นะครับ นักเรียนต้องสร้าง footprint ที่มี 8 ขามารองรับกับตัว component ฝั่งซ้ายมือ เพราะฉะนั้นการสร้าง footprint นะครับ แต่ละขานะครับจะห่างกันเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องไปเปิดตัว Data Sheet เหมือนที่ครูโหลดมาให้ดูตรงนี้นะครับอ่ะไปดู Data Sheet หน่อยนะครับ อ่ะตัวนี้คือ Data Sheet ของ เบอร์ IC NE 555 นะครับ หลักๆก็คือนักเรียนต้องดูให้เป็นว่าขาแต่ละขานี่ก็คือห่างกันเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยขา1ขา2ขา3ขา4แต่ละขาห่างกันอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ ในวงเล็บนั่นคือหน่วยที่เป็นมิลลินะครับ เพราะว่านักเรียนไปดูสิ่งที่เขาฟิตมาให้นะครับ ข้อ A เนี่ย all linear เนี่ย dimensions are in inch นะในวงเล็บก็จะเป็นมิลลิเมตรนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะสร้าง ตัว footprint ขึ้นมาเนี่ยต้องรู้ว่าขาแต่ละขามันห่างกันเท่าไหร่ด้วยครับ ถ้าสมมติว่าขามัน ไม่ได้ เนี่ยสร้างความห่างของมันเพี้ยนไปเนี่ยเวลาเอาตัวอุปกรณ์หรือตัว component เนี่ยไปใส่มันจะใส่ไม่ได้ครับ มันจะทำให้อะไรครับ เบี้ยวไปหรือว่าขามันไม่ตรงกับ รูไม่ตรงกับขาก็คือสร้างมาก็ผิดอย่างเดียวนะครับ ที่สำคัญในฝั่งหนึ่งก็คือขาฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายมืออย่างเช่นซ้ายมือจะเรียง 1 2 3 4 ฝั่งขวามือจะเป็น 5 6 7 8 เนี่ยสองฝั่งเนี้ยข้างฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเนี่ยต้องห่างกันเท่าไหร่ด้วยเวลาเราเอาตัว Component หรือตัว IC ไปใส่ กับ Footprint เนี่ยจะได้ลงล็อกพอดีนะครับ คลิปนี้นะครับทำเป็น 3 part นะครับ part แรกก็คือ intro ให้เรียนรู้ลักษณะนี้ก่อนครับ part ที่ 2 จะสร้างเป็นอะไรครับ ตัว Component หรือตัวสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาครับ ส่วน part ที่3ก็จะสร้างเป็นอะไรครับ หรือว่า EP 3 เราจะสร้างเป็นตัวนี้ครับ Footprint ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นไปดู EP 2 ได้เลยนะครับ ที่ผมจะเริ่มต้นสร้างตัว Component ของ IC เบอร์ NE 555 นะครับ